สวัสดีค่ะทุกคน แพนด้าคิส Channel กับ Project Zomboid วันนี้มาพร้อมกับข่าวการอัปเดตใหญ่ บี สี่สิบสองจุดหก มาแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนตกใจกับการอัปเดตใหญ่นี้แน่นอนนะคะ จะมีอะไรบ้างไม่พูดเยอะแล้ว ไปดูกัน อันดับแรกนะคะ จะมีการตั้งค่าใหม่เพิ่มใน Sandbox นะ ในหัวข้อ Meta เลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ จะมีหัวข้อ Zombie to Damage Fence ก็คือจำนวน zombie ที่สามารถทำให้รั้วพังได้นะ ซึ่งค่า default จะอยู่ที่ ห้าสิบ กับอีกอันนึงนะคะ คือ Fence Damage Multiply ค่าความเร็วในการโจมตีหรือทำให้รั้วพัง default ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ค่ะ ซึ่งการตั้งค่านี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อรั้วลวดหนามนะ ที่อยู่ในเกมเวลา zombie เนี่ยมาทำการชนหรือว่าตีนะคะ คล้ายๆประตูเนี่ยก็จะทำให้รั้วเนี่ยสามารถพังลงมาได้ เพิ่มอีกแล้วนะ สูตร craft กับชุดเซตหนังสัตว์ที่จะเป็นเซตแนวตัดแปะตัดต่อประกอบร่างเป็นชุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงหนัง เสื้อคลุมโค้ทกระโปรงสั้นกระโปรงยาว คือมีทุกสัดส่วนเลย แนวแบบเถื่อนๆดิบๆหน่อย ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ลองดูค่ะเพิ่มไอเทมเสื้อผ้าและสูตรการสร้างสำหรับกระโปรงสั้นกระโปรงยาวและยาวที่สุดที่ทำจากถุงขยะและผ้าใบกันน้ำเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วนะคะ ก็คราวนี้มีครบให้ทุกชิ้นแน่นอน การอัพเลเวลทักษะ Masonry หรือช่างก่อสร้างจะไม่ยากอีกต่อไป เมื่ออัปเดต patch สี่สิบสองจุดหก แล้ว ได้ให้ อี เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นในการหาหรือขุดเศษหินเศษแร่จากพื้นผิวโลกนั่นเอง เพิ่มสูตรการ craft พวงกุญแจ ซึ่งพวงกุญแจไม่จำเป็นต้องใช้เลเวลทักษะช่างหลอม Blacksmithing แล้ว และไม่ต้องใช้การเรียนรู้ก่อนการ craft เพิ่มไอเทมและสูตรการ craft นกหวีดที่มาจากกระดูก เพิ่มไอเทมและสูตรการ craft หัวค้อนหินและกระบองหินแบบยาว ซึ่งกระบองหินมีความทนทานน้อยกว่ากระบองโลหะเล็กน้อย และต้องมีทักษะ Masonry ช่างก่อสร้างเลเวล แปด จึงจะสามารถสร้างหัวค้อนหินได้ เพิ่มไอเทมเสื้อผ้าและสูตรอาหารสำหรับผ้าพันคอและแถบคาดศีรษะหนัง เพิ่มชุดใหม่ให้กับ zombie เพิ่มการโฆษณาสำหรับ The Irvington Gun Club เพิ่มสูตรอาหารสำหรับทำกัวคาโมเล่ อัปเดตธนาคารเสียงและเพิ่มเสียงใหม่สำหรับการทำลายรั้วของสัตว์ เพิ่มแอนิเมชันการสะดุดของผู้เล่นเมื่อวิ่งข้ามกระเบื้องรั้วที่พัง เพิ่มไอคอนรายการเมนูแสดงผลต่างๆ ปรับแต่ง ยู ไอ Tooltips ให้สอดคล้องกับขนาดอักษร ในส่วนของใหม่ที่เข้ามานะคะ ทั้งหมดจากประมาณ หกสิบ รายการที่เพิ่มเติม Panda ก็คัดเน้นๆมาประมาณนึงเนอะต่อไปจะเป็นการปรับ balance ปรับสมดุลของตัวเกมนะคะ ส่วนนี้ก็จะคัดอันสำคัญสำคัญจากทั้งหมด ห้าสิบ รายการมานะ ปรับปรุงแรงถีบปืนพกเมื่อยิงลงบนพื้นแล้วก็ขึ้นบนฟ้านะคะ ปรับโอกาสการเกิดของฟืนให้ปรากฏน้อยลงในพื้นที่ทั่วไปทั้งหมด ซึ่งทำให้หมวดหมู่อื่นๆปรากฏบ่อยขึ้น ปรับพืชป่าให้พบได้บ่อยมากขึ้นในทุกพื้นที่ ปรับปรุงอัปเดตระบบการหาอาหาร ลดปริมาณเทปกาวที่ต้องใช้ในการประดิษฐ์ชุดจากถุงขยะและผ้าใบกันน้ำ การตัดเย็บหนังดิบและหนังฟอก ต้องใช้มีดคมหรือกรรไกรที่ไม่ทื่อเท่านั้นถึงจะตัดออกได้นะ กรรไกรทื่อมีดทื่อใช้ไม่ได้แล้ว เพิ่มความทนทานของหัวค้อน อาวุธที่ติดตะปูจะทำตะปูหนึ่งหน่วยตกลงบนพื้นเมื่อแตกหักนะ ไม้เบสบอลเสริมแผ่นโลหะมีน้ำหนักมากขึ้นเล็กน้อย ไม้เบสบอลเสริมกระป๋องหรือเสริมแผ่นโลหะจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นเล็กน้อย แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดต่างๆนะ มากกว่า หนึ่งร้อย อย่างเลย โดยเฉพาะแก้ไขปัญหาที่ผู้เล่นไม่สามารถลูบคลำกระต่ายได้นะ ก็อันนี้ก็ปรับปรุงให้ด้วยเว้ยเฮ้ยเออ จบไปแล้วนะคะ ก็ข้อมูลอัปเดตแพทล่าสุดนะ Build สี่สิบสองจุดหก กันเนอะ ก็ใดๆ ถ้ามีอัปเดตแพนด้าก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวแพนด้าจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เพราะข้อมูลอัปเดตแพทแต่ละครั้งเยอะสุดๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการอัปเดตแพทครั้งต่อๆไปกับเกม Project Zomboid กับชาว Zomboid กันด้วยเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย